สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Zorn นะครับผม คุณ Zorn นะฮะ เป็น Zerg สีแดงที่มุมซ้ายล่างนะครับผม และคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณ bombproof นะฮะ เป็น Terran สีน้ำเงินที่มุมขวาบนนะครับ ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Inside and Out นะครับผม ก็เป็น map ที่สวยงามดีนะ มีของประดับนู่นนี่นั่นเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นซาก ซากอะไรก็ไม่รู้นะ ซากสิ่งก่อสร้างหรือซากยานพาหนะไม่แน่ใจนะ รู้แต่ว่าโดนไฟไหม้อยู่นะ โอเค วันนี้เราอยู่กันในแมชอ่า ซี วี ที นะครับ ก็คือ Zerg ประทะ Terran นะฮะ ปะทะไม่ใช่ประทะ เออ นั่นแหละ เรื่องอะไรลิ้นพันกัน ขออภัยด้วยนะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินทำอะไรครับ สร้าง Supply Depot แล้ว แล้วยังไงต่อครับ ไม่ scout นะฮะ มีแต่สีแดงส่ง Overlord ไป scout นะครับผม ซูมดูใกล้ๆเพื่อความสวยงามนะ ครับ ไม่ barrack นะครับ มาลง base สองก่อนนะฮะ ลักษณะนี้แสดงว่าเน้น economic ก่อนนะฮะ อาจจะเป็นการ mass marine ก็ได้นะฮะ ดูทรงแล้วเพราะว่า Terran นี่ส่วนใหญ่มักจะเล่นแบบนี้ ส่วนฝั่งสีแดง Zerg นะครับ ลง spawning pool ก่อนนะฮะ สิบหก pool ต่อด้วย hatchery นะครับ ก็จะทำให้สร้าง Zergling ได้เร็วนะฮะ อาจจะเล่น Zergling rush แต่ก็ไม่แน่นะ โอเค หนึ่งแก๊สตามปกตินะครับ ที่ฝั่งน้ำเงินก็ลงหนึ่งแก๊สเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะช้าไปนิดนึงก็ตามนะฮะ ที่ barrack ลงแล้วนะครับกำลังจะเสร็จในไม่ช้านี้ base สอง ของฝั่งสีแดงกำลังสร้างอยู่ สีน้ำเงินก็สร้างอยู่เช่นกัน Overlord มาถึงณจุดนี้แล้วนะครับผม ยังไงครับ Zergling สี่ตัว Queen หนึ่งนะฮะกำลังมานะครับผม Zergling มาแล้วนะครับ เรา set rally point ไปไหนเนี่ย โอ้ปุ๊บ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  เซตมานี่เลยนะฮะ ฝั่งสีแดงคุณ Zorn นะฮะ อย่างนี้ Zergling ออกมาปุ๊บมันก็ กระดึบกระดึบไปเลยนะฮะ กระดึบไปเลย มันกระโดด กระโดดไม่ใช่กระดึบ เออ นี่ไง อ่า แล้วตรงนี้ยังไงครับ Command Center อีกที่หนึ่งนะฮะ ของฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห ลักษณะนี้ลง base สามอย่างไวเลยนะครับผม เรามีอะไรกันบ้านไหมเอามี Marine อยู่ตัวหนึ่งเออก็โอเคฮะ ยังดี เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตดูหน่อยสิ ฝั่งสีน้ำเงิน โอเค scout อยู่นะฮะ แสดงว่าเห็นแล้วว่า Zergling มา มาถึงแล้วนะครับ สี่ตัว เอามาแทะ Command Center ที่กำลังอัปเกรดอยู่นะฮะ แล้วน้ำเงินว่ายังไงน้ำเงินคุณ bombproof ยังไงครับ เอ Zorn ส่ง Zergling ขึ้นมาเจอ supply block supply depot block ทางไว้นะฮะ ที่มี Overlord ที่โดนยิงไล่กลับ <coughs> ไล่ออกไปตรงนี้นะฮะ Orbital Command อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยฐานสามกำลังจะมานะแนวนี้ทำอะไรครับอ๋อส่ง Marine มายิงอีกนะฮะ สีแดง ย้ายไปที่ Roach เลยนะฮะ เจอ base สองอย่างเร็วนะครับออก Roach มานะฮะ บังเกอร์ก็กำลังสร้างอยู่นะครับ เออเดี๋ยวนะฝั่งสีน้ำเงินผมว่าฝั่งสีน้ำเงินเล่น mass marine นะเนี่ย ปั๊มแต่ marine ออกมานะฮะ แล้วก็จริงๆถ้าจะเล่น แบบนี้เนี่ยน่าจะสร้าง reactor ด้วยนะแต่เหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะเสียเงินไปกับ reactor นะเนี่ย โอเคสีแดงมาแล้วครับ Roach หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะฮะ กับ Zergling สี่นะครับผม barrack มาอีกสองยังไง reactor กำลังมานะฮะโอ้โหสร้างปุ๊บเอ้ยพูดปุ๊บสร้างปั๊บเลยนะ บังเกอร์เสร็จแล้วหนึ่งที่ Engineering Bay ปิดทางนะฮะปิดบ้าน นะครับส่วนฝั่งนี้ Overlord แอบมา scout นะครับเจออะไรบ้างนะฮะเจอ ไม่เจออะไรเลย โอเคอุ้ย Roach อัปเกรดเป็น Ravager นะครับผม <coughs> โอเคยิง Corrosive Bile ทำลายบังเกอร์ <coughs> ยังไงครับก็แตกนะสิครับโอ้โห แล้ว Marine ก็ต้องวิ่งหนีตายขึ้นข้างบนฮะสีน้ำเงินส่ง เอส ซี วี มาแทงนะครับผมเรียบร้อยครับ Marine ตายหมดนะฮะ นี่ครับ reactor เพิ่งจะเสร็จนะฮะโอ้โห แล้ว barrack ก็เพิ่งจะเสร็จเช่นกันแล้วเขาลง tech lab เดี๋ยวทำไมคุณไม่ปั๊มทหารออกมากันบ้านก่อนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสีน้ำเงินคุณ bombproof ผมว่าแบบนี้ไม่ดีแล้วนะฮะแบบนี้นี่คือแพ้นะครับผมไม่มีทหารมากันบ้านนะเข้าไปสร้าง add-on นะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย barrack ยังจะลง barrack อีกเลยฮะ โอ้โหเกมนี้คือเอาฮาหรือเปล่าเนี่ย ส่ง เอส ซี วี มาจิ้มนะฮะ <coughs> มันจะสู้ไหวได้ยังไงล่ะครับผม การขยาย creep เพิ่มเติมโอ้โห hatchery อัปเกรดเป็น lair แล้วนะฮะ วันนี้ สีน้ำเงินว่ายังครับ reactor เสร็จแล้วนะฮะกำลังปั๊ม Marine ออกมาสองตัวพร้อมกันโอเคตรงนี้ มา deny เอส ซี วี ที่กำลังสร้าง barrack อยู่นะฮะอ้าวแล้วตัวนี้ไม่ยิงทิ้งนะครับโอเคเรียบร้อย Marine มาอีกสองนะฮะ ฝั่งสีแดงน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเขาปั๊มอืม Marauder เย่ผมว่าสีน้ำเงินสามารถกันบ้านตัวเองอยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ Roach แตก Ravager แตกไปหนึ่ง Corrosive Bile ยิงขึ้นฟ้าตรงนี้นะครับตรงนี้ Marauder เหลือเลือดเหลืออยู่แค่ห้าหน่วย ตอนนี้เหลือยี่สิบโอ้โหแล้วสีน้ำเงิน สามารถป้องกันบ้านตัวเองไว้ได้อย่างหวุดหวิดนะครับผม เป็นอะไรที่แบบ <laughs> อ่า หาดูได้ยากนะ โอเคผมนึกว่าแบบสีน้ำเงินเขาจะเล่นเอาฮาแบบยอมแลกฐานนะอ่ะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ยอมแลกนะครับคือเขาแบบ make sure สุดๆเลยนะจังหวะเมื่อกี้อ่า ตรงนี้ Overlord มาสองตัวระเบิด เรียบร้อย โอเคสีแดงลง base สามอย่างรวดเร็วอ้าวแล้วใน base สามมี เอส ซี วี อยู่ด้วยนะครับ เอส ซี วี เห็นแล้วนะนี่ แต่ทำไม เอส ซี วี ไม่วิ่งเข้ามาจิ้ม แสดงว่าไม่มีคำสั่งนะฮะดูทรงแล้ว ได้อย่างไรต่อครับ สีน้ำเงินไม่มีอ่ามี Siege Tank มานะครับ Speed Ling เพิ่งจะอัปเกรดนะฮะ ที่ฝั่งสีแดงเมื่อกี้ส่ง Roach Ravager แล้วก็ Zergling ไปกะว่าจะปิดเกมนะฮะ แต่ปิดไม่ได้นะครับผม หลังจากนี้ก็ต้องพัฒนา tech กันนะครับ Creep Tumor กำลังมาเพิ่มเติมนะครับ Queen ตัวนี้จริงๆสร้างเพิ่มอีกสักอันก็ได้นะนี่ โอเคเรียบร้อยต่อ creep ขึ้นมาบนนี้ปึ๊บ แล้วก็ควรจะต่อมาฝั่งนี้ด้วย ส่วนฝั่ง Terran สีน้ำเงินก็ตอนนี้ไปไหนนะครับ Refinery Barrack Barrack อีกแล้วเหรอฮะ คือเล่นสาย bio อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ อ๋อมี Factory มี Siege Tank ด้วยนะ เออลืมดูนะขออภัย <laughs> ในบังเกอร์มี Marauder สองตัวที่ใกล้ตายนะฮะเออเอายัดเข้าไปซะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอเคตอนนี้ supply สร้างมาเพิ่มนะ เอ้ยสร้างสร้างสร้างใหม่นะเออ โอเคสีน้ำเงินบุกคืนบ้างครับ เดี๋ยวดูหน่อยเนี่ยอัปเกรดยังไม่มีเลยนะฮะ อัปเกรดพลังโจมตีพลังป้องกันก็ยังไม่มีนะครับ โอเคฝั่งสีแดงสร้าง Overseer ณจุดนี้นะครับ อ่านเรียบร้อยครับ มา scout ดูเลยนะฮะ Overseer เจออะไรบ้างไหมครับ น่าจะไม่เจอนะฮะ โอเคเจอแต่ Barracks นะครับ Barracks ล้วนๆเลยบนนี้มี Factory ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เห็นนะครับ โอเคน้ำเงินอ้อมมาจากฝั่งซ้ายนะครับผม แล้วกองทัพสีแดงอยู่ไหนหมดฮะ อยู่นี่นะครับ โอ้ย Zergling อย่างเยอะเลยนะครับ ไม่มี Roach เลยเหรอ เออ จริงๆก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าเขามี Marauder นะครับ ส่ง Zergling เข้าไป รุมล้อมกระทืบกัดขึ้นมาบนนี้มา มาแทะ Siege Tank ก่อนนะฮะ โอ้ยร้อยครับผม แต่ยังไงครับ ออกไหมไม่ออกนะฮะ เข้าใส่เลย เอาแล้วสีน้ำเงินอย่างนี้หนีไม่ได้นะเนี่ยเขาไม่มี Medivac นะฮะ จริงๆ ถ้าหากว่าจะเล่นสาย Marine Marauder อย่างนี้นี่ควรที่จะมี Medivac มา support นะ ไม่งั้นก็ตายหมดนะครับ นี่อย่างที่เห็นนะครับผมเรียบร้อย <coughs> บึม อัปเกรดบวกหนึ่งของสีน้ำเงินกำลังมานะครับ บวกหนึ่งของฝั่งสีแดงก็เช่นกันนะฮะ มีการอัปเกรด Groove Spine เพิ่มระยะยิงของ Hydra ด้วยนะ Hydralisk Hydralisk เออ โอ้ มี Baneling ด้วยนะ อันนี้อะไรครับเนี่ย Evo Chamber ใช่ไหมอ่า Evo Chamber อีกที่หนึ่งนะฮะ Speed Baneling กำลังมานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะสำหรับฝั่งสีแดงที่เล่น Baneling นะครับผม เพราะว่า ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเล่นกองทัพ ภาคพื้นดินแบบล้วนๆเลยนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย Engineering Bay สร้างอีกที่หนึ่งโอ้โห แล้วสร้างไกลกันด้วย โอเคไม่เป็นไรฮะ ก็ถ้าหากว่าเล่นกองทัพภาคพื้นดินเนี่ยกองทัพอ่า unit ที่ยืนพื้นหลักๆนะฮะ ก็จะเป็น Marine นะ เพราะว่าดูทรงแล้วเขาคงไม่เล่น Mech นะฮะ น่าจะเล่น Bio เป็นหลักนะฮะ Barracks หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุดเลยนะครับ Command Center อีกที่หนึ่งนะฮะ แล้ว อันนี้ว่าไงครับ Orbital Command สร้างมาแล้วก็ไม่ลงด้วยนะฮะ อย่าบอกนะว่าสีน้ำเงินจะเล่นสอง base all in มีความเป็นไปได้นะอ้าว Stim Pack มาแล้ว เอ้ยกำลังมานะ พูดผิด Speed Roach เอ้ย อันนี้ Speed Hydra ไหนดูอัปเกรดสิ ไม่มี Speed Roach นะฮะ อัปเกรดบวกหนึ่งเกราะทหารราบของฝั่งสีน้ำเงินนะครับ เกราะก็คือพลังป้องกันนะ เสียงเพลงในบางทีก็เงียบนะฮะ มาเลยครับ Zergling กับ Baneling นะฮะกองทัพ Ling Bane นะครับผมเดี๋ยวมีตัวอะไรมาอีกไหมฮะ Hydra Infestation Pit โอ้โห ต่อด้วย Spire โอ้โหฝั่งสีแดงนี่คือเอา tech ทุกทางเลยนะเนี่ย Infestation Pit Spire เอ่อน่าจะเล่นแนว Viper แล้วก็ Broodlord นะฮะ อันนี้ผมเดานะ เพราะส่วนใหญ่คือถ้าหากว่าลง Spire แล้ว ก็มักจะเปิดเป็ด Muta ก่อนนะครับ เพื่อส่งไป harassment ฝั่งตรงข้ามนะฮะในระหว่างนี้ก็ปั๊ม Corruptor มาแล้วก็ปั๊มเป็น Broodlord เลยนะ ก็จะเป็นกองทัพ Zerg ที่น่ากลัวมากๆนะฮะ โอเค สีแดงว่ายังไงครับ ขยาย creep เพิ่ม นะตรงนี้ยังไงครับมีการส่ง Zergling มา scout นะอ่ะแล้วตัวนี้ว่ายังไงครับ กระดึบกระดึบมา ฝูงนี้อ่าวิ่งกลับบ้านนะฮะ ดูสิบวกหนึ่ง <coughs> บวกหนึ่งเกราะ บวกหนึ่งพลังป้องกันของฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะมาอ่าในขณะเดียวกันสีแดงลงบวกสองต่อเลยนะฮะบวกสอง damage ของ melee นะฮะแล้วก็บวกสองเอ้ยบวกหนึ่ง เอ่อพลังป้องกันอยู่ในภาคพื้นดินนะโอ้โหแล้วกองทัพตรงนี้ใหญ่มาก Hydra Hydralisk เอ่อไม่ไม่มีอัปเกรดด้วยนะ Hydra เนี่ย มานะครับผม Zergling มาอ่า Medivac มาแล้วนะครับ Baneling วิ่งเข้าไปตรงนี้อืมเรียบร้อยครับ เอส ซี วี เกือบแล้วนะเอาแล้วสีน้ำเงินทำไมเขาไม่รับทหารขึ้น โอ้โห ยังไงครับเนี่ยอ้าวตรงนี้ฐานใหญ่อัปเกรดเป็น Planetary Fortress นะฮะ โอ้ถึงแม้ว่าสีน้ำเงินจะเสียหายตรงนี้แต่เขาก็ป้องกันบ้านตัวเองไว้ด้วยเอ้ยด้วยก็ป้องกัน ฐานนี้ไว้ได้นะฮะ ลิ้นพันกันอีกแล้ว เค base สี่ของฝั่งสีแดงมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วยังไง Infestation Pit Spire Spire มาแล้วอย่างนี้ อัปเกรดอืมอัปเกรดเป็นเอ่ออะไรนะ Hive นะฮะ แลกำลังอัปเกรดทุยอัปเกรดตัวเองเป็น Hive อย่างนี้คือชัดเจนแล้วนะครับว่าอาจจะเล่น อ่า Broodlord นะฮะมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าจะเล่น Broodlord เพราะว่าส่วนใหญ่นี่คือ ถ้าขึ้น Hive เนี่ยเขาจะเล่น Broodlord เป็นส่วนใหญ่นะฝั่ง Zerg ไม่ค่อยเล่นอ่า Ultralisk นะฮะโอ้โห base ห้า ฝั่งสีฝั่งสีแดงนี่คือขยายฐานแบบ อย่างรวดเร็วเต็มที่นะสีน้ำเงินนี่ได้เป็น Terran จริงๆการขยายฐานนี่ไม่จำเป็นขนาดนั้นก็น่า Baneling เข้ามาอีกแล้วนะฮะ โอเค ฐานยังไม่แตกนะฮะ แต่ว่าดึงตัวเก็บแร่มาซ่อมหมดเลย โอ้โห อย่างนี้ economic ถูก delay นะฮะเนี่ย ที่ตรงนี้ผมว่าสีแดงเข้ายากแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมบอกว่า Terran ไม่จำเป็นต้องขยายฐานเยอะก็ได้นี่ จริงๆมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ คือจังหวะนี้นี่ควรที่จะขยายฐานเพิ่มนะ ตรงนี้ยังไงครับ ส่ง โอ้ย ฝั่งสีแดงคุณซ้อน คุณส่งเข้ามาอย่างนี้ตายหาหมดนะเนี่ย กองทัพคุณเนี่ย เรียบร้อยครับ Hydra อือหือเอามาโดนฆ่าทิ้งแท้ๆ แล้วอะไรครับเนี่ย อ้าว Marine drop harass เอ่อ base สี่นะฮะ ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่อาจจะชนะก็ได้นะ มีโอกาสสูงนะนี่อัปเกรดเขาไปไกลแล้ว อ้าว สี สีแดงก็เช่นกันนะครับ บวกสองมาแล้ว Zergling มาแล้วยังไงครับ เอาขึ้นยานนะฮะ แล้วก็ปล่อยตรงนี้นะครับ อ่า มี spore crawler นะครับ เอา Zergling มันก็ไหลมาทางนี้อีกนะฮะ เรียบร้อย อ้ามาทางนี้อีกแล้วนะฮะ ผมว่าอาจจะต้องมา drop ฐานนี้นะยังไงครับ drop ตรงนี้ ทุย drop ตรงนี้จริงๆด้วยครับผม อืม โอเค hatchery อืม เรียบร้อย ยังไงครับ Hydra โอ้โห มี Hydra ตัวเดียว ยิงไม่ทันแล้วครับ มันไปแล้ว อัปเกรดเพิ่ม speed อ่า attack speed ของ Zergling นะฮะ Adrenal Gland อืม ถ้าแปลเป็นไทยก็คงเป็นต่อมอะดรีนาลีนอะไรประมาณนี้นะอะดรีนาลีนนะครับ สูบ อ่า เป็นฮอร์โมนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าถูกหลั่งออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้กิจกรรมในร่างกายนี่แบบมันกระตือรือร้นขึ้นนะ เออ เหมือนกับเราวิ่งหนีตายจากไฟไหม้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็นั่นแหละ ก็คือเหมือนกับว่า Zergling มันจะมีต่อมอันนี้นะฮะ เออ แล้วก็ทำให้โจมตีไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะ นี่เนื้อเรื่องนะฮะ เนื้อเรื่อง <laughs> โอเค ฝั่งสีแดงตอนนี้ก็มาครึ่ง map แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่มีการต่อ creep มาฝั่งนี้นะ ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยเนี่ย creep ของคุณก็ยังอยู่เนี่ย โอ้โห ตรงนี้ สี่ห้า ตัว เยอะมาก โอเค มาดูฝั่ง Terran บ้างดีกว่านะฮะ อัปเกรดบวกสาม มากำลังมานะฮะ โอ้โห แล้ว Starport Medivac มาอีกสี่ลำ Medivac เยอะไปหรือเปล่า แล้วกองทัพเขากระจายตัวอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โห บนนี้มี siege tank อยู่สามคันที่ยังไม่ได้ตั้งป้อมด้วยนะ หมุนไปหมุนมา มี sensor tower อีกนะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ Marine drop นะฮะ drop มา Hydra มาสอยได้ทันนะครับผม โอ้ย ลำนี้ <laughs> ตกลงสู่ Extractor เป็นภาพที่สวยงามนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นนะฮะ แบบระบบอ่า Ragdoll ของเกมนี้นะฮะ ก็คือมีซากแบบมาค้างอยู่บนสิ่งก่อสร้างนะ มันหายากจริงๆนะพูดตรงๆ โอเค อ้าว ย้ายมาเล่น Ultralisk นะฮะ โอ้โห ฝั่งสีแดงนี่เอาเลยนะฮะ อัปเกรดเอ่อ Chitinous Plating นะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด <coughs> เพิ่มเกราะให้ Ultralisk นะฮะ จากสามเนี่ยมันจะเป็นห้านะฮะ หรือถ้าหากว่าอัปเกรดถึงบวกสามนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่น Broodlord นะฮะ ถ้าขึ้น Hive แต่ว่าคนนี้คุณ Zorn เนี่ยในวันนี้เขาเล่น Ultralisk นะฮะ จริงๆน่าจะเล่น Broodlord นะ เพราะอีกฝั่งนี่คือกองทัพภาคพื้นดินแบบจัดเต็มมาก การ drop harassment ตรงนี้แล้วครับ เรียบร้อย Marauder หนีขึ้นไม่ทันฮะ ตายครับ อะไรครับเนี่ย ตัวเก็บแร่มาทำอะไรฮะ ก็ไม่ทราบ เฮ้ย มีการสร้างป้อมเพิ่มนะครับผมอีกสามป้อม แต่ตรงนี้ก็มีการ drop นะครับ Ultra มาอีกสองตัวสามตัวนะ แล้วนี่ครับ Hydra ซอยได้ไหมซอยซอยซอยอุ้ยไม่ทันนะครับ ตกลาวาเรียบร้อย โอเคฝั่งนี้ยังไงเอามิวหมดอายุก็แตกนะฮะ ส่วนตรงนี้ base สี่ของฝั่งสีน้ำเงินนะครับกำลังมานะฮะ ลงวางแนวป้องกันเรียบร้อยนะฮะ อ่า siege tank สี่คัน แล้วก็บังเกอร์อีกสามนะครับ นี่ก็ต้องย้ายทหารมาเข้าบังเกอร์ด้วยนะ เอาทหารมาประจำการในบังเกอร์นะ ตรงนี้อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว hatchery คุณ คุณจะกดอัปเกรดอีกทำไมเนี่ย มันทำไมอะอัปเกรดทำไมครับ โอ้ ก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าตรงนี้มี Marine ยิงฐานนี้อยู่นะครับ กด Stimpak ด้วย อือขึ้นยานได้ทัน แล้วไปนะ Hydra มาไม่ทันด้วยนะครับ คลิปต่อคลิปมาทางนี้หน่อยครับ คุณคุณซ้อนต่อคลิปมาทางนี้หน่อย รู้สึกขัดใจมาก เห็น Zerg ที่แบบขยายฐานแล้วคลิปมันไม่ต่อกัน มันจะแบบขัดใจเล็กๆน้อยๆนะตรงนี้ด้วยนะจริงๆแล้ว โอเคโอ้ยบวกสามฝั่งสีน้ำเงินนี่คืออัปเกรดแบบไปไกล ไปไกลมากนะฮะเร็วด้วยนะเอาอัปเกรดเอ่อเกราะสิ่งก่อสร้างด้วยเอาแล้วสีแดงเข้าแล้วฮะจังหวะนี้เนี่ยครับ Ultralisk มันโอ้โห body block นะมันตัวใหญ่อยู่นะครับ มันยังไงครับฐานใหญ่แตกไหมครับแตกแตกแตกแน่นอนครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห Ultralisk มาอีกสามตัวจากฝั่งนี้นะฮะเอามาทำลายบังเกอร์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ฝูง Marine ตรงนี้เรียบร้อยครับผม Ultralisk นี่คือมันตีกระจายนะฮะเอาเรียบร้อยเอ่ออะไรนะ Overseer นะฮะเอ้ามี Queen ด้วยโอ้โหเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากที่เธอจะต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้โอเคในฝั่งนี้ยังไงครับก็ยังมาป่วนอยู่นะเนี่ย Zergling สองตัว Marine เอาเหลือรอดตัวหนึ่งเอาขึ้นไม่ทันนะฮะมี Marine มีกองทัพมาอีกนะฮะกองทัพใหญ่ด้วยนะอันนี้น่าจะกองทัพสำหรับบุกหลักๆของฝั่งสีน้ำเงินอะไรแล้วไงครับ siege tank กลางแล้วอือหือมีแต่ Zergling นะฮะ Baneling กำลังกลิ้งกุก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 มานะครับผมร้อยครับระเบิดตุ้มตามนะครับ siege tank ไงครับ siege tank ขึ้นทันไหมครับ siege tank น่าจะขึ้นไม่ทันนะดูทรงแล้วโอ้แล้วเขาไม่มี Hydra ด้วยเพราะจริงๆนี่มี spy แล้วน่าจะออก Corruptor มาอ่าไล่ยิง Medivac ด้วยนะมันจะดูเขาเรียกว่าอะไรนะ flexible ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไรนะ มันจะดูคล่องแคล่วกว่านะฮะเออหรือ Muta ก็ได้ครับผม เพราะว่ามันเป็น unit บินไงมันบินผ่านสภาพภูมิประเทศได้อยู่แล้วนะตอนนี้ฝั่งสีแดงก็เอา เข้าอีกแล้วนะฮะโอ้ย Baneling อย่างอย่างเดือดเลยฮะจังหวะนี้อย่างเดือดแล้วยังไงครับเรียบร้อยครับ Zergling กระจุยกระจาย Siege Tank ก็เหลืออยู่คันเดียวนะ เกมนี้แบ่งรับแบ่งสู้นะฮะก็ต้องมาดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะ เพลี่ยงพล้ำก่อนกันนะฮะเพราะว่าดูทรงแล้วนี่คือ ฝีมือพอๆกันเลยนะฮะทั้งสองฝั่งไม่มีใครยอมใครด้วยนะครับ base ห้าก็สร้างอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เอาไม่มี creep ไปรอเลี้ยงผมว่าโอ้ย spine crawler ตายหมดแน่ๆนะ ไม่ต้องสืบ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่มีอัปเกรดบวกสาม บวกสามบวกสามแล้วก็บวกหนึ่งนะฮะบวกหนึ่งให้ Siege Tank เรียบร้อยยังไงครับสีแดงเข้ามาอย่างนี้ส่ง ลาลิสมามี Hydra ด้วยสองตัวแต่ตรงนี้ Hydra ยิง Medivac ล่วงไปแล้วยังไงครับ สีแดงทำอะไรฮะสีแดงสีแดงมากันบ้านหน่อยกองทัพสีแดงอยู่นี่นะฮะโอ้แล้วมันมันติดหิน มาไม่ได้เออ <coughs> เอาขึ้นยานเรียบร้อยแล้วบินมาทางนี้ยังไงครับ เจอ Hydra นั่นนี่โอ้ยแล้ว Hydra ไม่รู้ด้วยว่าลำไหนมีหรือไม่มีนะฮะ จริงๆก็มีแค่สองลำนี้นะอ่า Siege Tank drop ตรงนี้กลางเลยครับ ระยะยิงถึงไหนครับถึงนี่นะฮะ Hydra เข้าไปชิดนะครับผมแต่ว่ามัน ก็โดนยิงตายหมดอยู่ดีฮะจังหวะนี้ เนี่ยนะครับความน่ารำคาญของ Terran นะฮะ เอาทหารขึ้นยานขนส่งแล้วก็บินไปบินมาอย่างนี้นะครับ เออ อย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าหากว่าเล่นอย่างนี้นี่คนที่จะเป็น Muta หรือไม่ก็ Corruptor นะฮะเงินก็พอมีอยู่นะเนี่ย แต่เหมือนกับว่าเขาอยากจะทุ่มเงินไปให้กับกองทัพภาคพื้นดินอย่างเดียวนะฝั่งสีแดงเขาไม่อยากจะเสี่ยงกับกองทัพอากาศสักเท่าไหร่นะฮะ โอ้โหอย่างเดือดเลยครับจังหวะนี้ ทั้งสองฝั่ง ยังไงครับสีแดงไหวไหมสีแดงคุณ Zorn bombproof นี่คือมาเต็มพิกัดเลยนะ เต็มที่อุลตร้าตอนนี้วิ่งหนีตายหนีได้ไหมน่าจะหนีได้ หรือไม่ได้ไม่รู้โอเคกลับมาอีกแล้ว ตายแน่นอนครับเรียบร้อยยัง โอเคตายระเบิดบึ้มเลยนะ ชิ้นส่วนกระจุยกระจาย ตรงนี้เหลือ Marauder สองตัว ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินนี่คือมาเรื่อยๆนะกำลังเสริม production แทบไม่ขาดเลยแต่ตอนนี้ขาดไปแล้วนะมี Marine มาอีกสามนะ ตรงนี้ยังไงครับ สีแดงสีแดงล่าต่อไหมฮะโอเคไล่ล่าต่อนะครับผมนึกว่าจะเปิดทางทำลายเศษขยะนี่ก่อนไม่ใช่นะฮะ ตรงนี้อือหือเจอ Siege Tank ยิงอาจอ่า Siege Tank อยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ สีแดงต้องถอยกลับมาบ้านก่อนนะ สีแดงนี่อัปเกรดบวกสามให้แค่ melee นะอ่า เพราะเขาเล่น Ultralisk Ultralisk แล้วก็ Zergling ด้วย แล้วก็จะมี Baneling ด้วยนะ ที่จริงแล้ว แต่เหมือนกับว่าหายไปไหนหมด แล้วก็ไม่รู้แล้ว Queen กับฝูงโดรนโดรนตรงนี้มันทำอะไรครับเนี่ย เราแหล่ตรงนี้เลือดเหลือห้าสิบสามโอ้โห ก็ยังอุตส่าห์รอดตายได้นะ สแกน สแกนตรงไหนเลย สแกนตรงไหนเอ่ย สแกน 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 อ๋อ ตรงนี้นะฮะ นี่ เจอแล้วนะครับ base นี้สร้างอีกแล้ว อ่ะ แล้วก็มี base ใหม่มาอีกนะฮะ ฝั่งนี้ จริงๆสีแดงควรขยาย creep มาฝั่งนี้ด้วยนะเนี่ย อ่า นี่ไง มี creep tumor ตัวที่มันยังไม่ได้ขยายด้วยนะ นี่ ขยายต่อเลย เออ แต่ว่าขยายไปหาศัตรูก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องที่ควรทำนะ เวลาเข้าตีกันเนี่ยมันจะได้สะดวกสะดวกหน่อยนะ โอเค ยังไงครับ Viper มาแล้วนะฮะ Viper น่าจะเอามาดึง เอ่อ Siege Tank นะ แต่ Viper Energy มันออกมาเนี่ยมันไม่เต็มนะ มันต้องไป ดูดเลือดสิ่งก่อสร้างนะครับ อ๋อ ผมว่าฐานนี้นี่ที่เลือดมันเหลือน้อยเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า Viper มาดูดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ปะทะกันแล้วครับ ศึกใหญ่นะฮะ Siege Tank ไม่กลางป้อมนะครับผม ใช้อาวุธหลักก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อย Siege Tank หมดแล้วนะครับ เหลือ Marine อยู่ฝูงหนึ่งใหญ่ๆ Hydra ก็สอย Medivac อยู่นะฮะ โอเค ยังไงครับ Medivac บินหนี ทิ้ง Marine ไว้ โอ้โห เป็นภาพที่โหดร้ายมาก ตอนนี้อัปเกรดบวกสามของสีแดงกำลังมานะครับผม บวกสามพลังโจมตีระยะไกลกับพลังป้องกันของภาคพื้นดินนะฮะ ตอนนี้ สีแดงก็เข้าที่เบสสี่นะ มากันเรียบร้อยยังไงครับ มี Marine กับ Marauder นะฮะ Hydra เยอะอย่างนี้นี่นะ สร้าง Hellion ออกมาเผามากเลยนะฮะ Hydra มันเป็น unit light นะครับ ไม่ใช่ armor นะ ตอนนี้ Zergling มาอย่างเดือดเลยครับ มาเยอะมากนะครับ ยังไงครับ สีน้ำเงินต้องวิ่งหนีตาย เอาโดนล้อม เอาได้ไงครับ เข้าไม่ได้นะ สีแดงเข้าได้ไหม จะเข้าไหม โอเค สีแดงเข้านะฮะ เหมือนว่าสีแดงยังไม่รู้นะครับ ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่มี Siege Tank แล้ว ยังก็เลยยังไม่กล้าเข้านะ หรือไม่ก็คิดว่าเขามีกองทัพอยู่ข้างในอยู่อะไรอย่างนี้ แต่เท่าที่เห็นนะครับ มีแต่ Marine นะครับ จังหวะนี้ Marine ปั๊มออกมาเยอะอย่างนี้มันน่าสร้าง Baneling ออกมาระเบิดใส่จริงๆเลยนะฮะ คือตัวหนึ่งแตกทีนี่ก็แบบ อืม เจ็บหนักอยู่นะ Marine แต่ว่าจริงๆแล้ว Baneling เนี่ยมันจะทำโบนัส damage ให้กับเป้าหมายที่เป็นสิ่งก่อสร้างนะ เออ แต่ถ้าเอามาเคลียร์ฝูง Marine นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ ขึ้นยานบินกลับแล้วนะครับ มาอีกนะฮะ จากฝั่งนี้ สีแดง ยังไงครับ ตอนนี้สีน้ำเงินไม่มี production แล้วนะ เงินแทบไม่เหลือแล้วนะครับผม เพราะว่าโดนป่วนฐานนี้ไปด้วยนะครับ ตัวเก็บแร่มันไม่ได้เก็บนะนี่มัน ชิวๆอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคเข้าฝั่งนี้ Extractor อ่ามาตรงนี้มี Hydra มาเพิ่มอีกแล้วสีน้ำเงินเขาจะเล่นยังไงล่ะเนี่ยสีน้ำเงิน สีแดงก็คอยกดน้ำเงินอยู่หน้าบ้านอย่างนี้นะฮะไม่ให้ออกนะครับผม ออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้คืออัปเกรดบวกสามเจอกับบวกสามนะฮะจังหวะนี้มีการดึง เอส ซี วี มาแทงด้วยนะฮะเอามาจิ้มนะครับผม แต่ยังไงครับเรียบร้อยแบรี่ จี จี นะครับ จี จี แบบ ใสสะอาดแบบแน่นอนนะฮะโอเคฝั่งสีน้ำเงินคุณ bombproof ก็ได้กดยอมแพ้ไปนะฮะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Zorn ฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ